อะไม่ใช่ ต้องบอกเสียงเกมใช่ไหมมาได้เลย
こんにちは、ドクター。今日も元気いっぱいだね。
มา วันนี้เป็นแท็กโกเลม <laughs> เมื่อกี้เพิ่งกระทืบโกเลมไป แท็กลบ30เดี๋ยวนะ มันมีตัวไหนไม่ได้ใช้ไหม <laughs> ลิกแค่8เล่นใหญ่ ขยี้โกเลม
戦いの時だ。
เสียงดัง คนอื่นเขาเล่นคอร์สน้อยๆกันเราเล่นคอร์สแบบ เล่นใหญ่รัชดาลัย ไม่มีออมมือ
みんな、こっち来て。面倒だな。
เอาค่าคอร์สแพงมาด้วยมันก็เลยต้องมี แวนการ์ด2ตัว เดี๋ยวคอร์สขึ้นไม่ทัน
祝福を。
ใครไม่เคยใช้พามานิกมั่ง
本気でいくよ。
ลองดู
整いました。
指定の座標に到着。
貴様の生死は私が決める。
รอโกเลมออก
わあ、リンゴちゃん、今日も。
怖がらないで、同胞たち。すぐに着くから。まずは戦闘マニュアルの暗唱から。
โรซ่าเอา skill 2มานะเจาะเกาะ เพิ่ม damage แล้วก็เจาะเกาะด้วย
みんな、こっち来て。
決まった。汝らが個人。
聖なる鈴の音に、その鎧は朽ち果てる。
ของพามานิกก็ลด defense ศัตรู เล่นใหญ่
状況は
เล่นใหญ่รัชดาลัย
最適な布陣を。
敵を視認した。
ไปปั่นคอร์สต่อ
こっち来て。私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
お、自分のための戦いを。
เอาเนียมาด้วย
うん？
ผมไม่โดน
わ、本気でいくよ。
ไอ ใช้อะไรนะ ใช้นิ่ง
大地こそが我が友。
ใช่ใช้นิ่งไม่ได้ใช้ รอ กดก็เร็วรอ
よくぞよ、岩をよ、立ち上がれ。
ไป
何か汝らの愛、我が意向にかき消されたり。
整いました。
ยังไม่เข้าระยะ
気をつけなさい。鈴の音来たりて。
時間には限りがあるんだ。
เอาไปแค่นี้ก่อน
敵を視認した。
มัดล็อกมา ตอนเล่น CC ลิก18ด่านเนี้ยก็เล่นแบบนี้แหละเล่นแบบ ฟูลบัฟ ฟูลเจาะเดฟ
長き夜も明ける時だ。
จริงๆไม่ต้องลงก็ได้นะ Shining อ่ะ
状況は
そいつらを逃がすな。
鈴の音来たりて。
レーバテイ。
あなたたちに恨みはないけれど。
อือหืออือหือละลาย หายไปเลย
言われなくても分かってる。
カランドの光よ、
พามานิก
我らに祝福を。
พามานิกใช้ง่ายนะใช้ง่ายกว่าชามาเละ
こんにちは、ドクター。
今日も元気いっぱいだね。
ผมปั้น2ตัวเลย ปั้นพามานิกด้วย ปั้นชามาเลตด้วย แต่ว่าใช้พามานิกมากกว่า เพราะว่า ตอนของชามาเลตมันต้องเรียกตุ๊กตา มันกินคอร์สไป กินไปช่องหนึ่งอ่ะ ของพามานิกลบ defense แล้วก็ลบกันเวท ของชามาเลตลบอะไร ลบ attack แต่ไม่ลบกันเวท ลบ น่าจะพอๆกันแหละ ถ้าเป็น M3 อ่ะ ไปคลิป เย้